ครับ สวัสดีนะครับ ศูนย์ซ่อม MacBook หาดใหญ่นะครับผม วันนี้จะเป็น Macbook A หนึ่งสี่หกห้า นะครับผม อาการจอแตกนะครับผม นี่ทางร้านกำลังแกะเปลี่ยนจอนะครับผม เดี๋ยวรอจอมานะครับผม ก็จะได้เปลี่ยนจอนะครับ อันนี้ครับจอเป็นจอที่สั่งมานะครับผม จอแท้ตรงรุ่นนะครับผม เดี๋ยวลองใส่แล้วก็ลองประกอบเทสอีกทีนะครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนจอเสร็จแล้วนะครับ เป็น MacBook Air สองพันสิบห้า นะครับ ตัวนี้จะ สิบเอ็ด นิ้วนะฮะ มีจอเดิมนะครับผม แตกนะครับ แตกครับ เห็นรอยเป็นจอโดนกระแทกมานะครับ แตก เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม จอตรงรุ่นเลยนะครับ นะครับ จอใหม่นะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับผม สวยครับ สนใจนำเครื่องเข้ามาซ่อมได้นะครับผม ร้านจะอยู่ตรงข้าม บิ๊กซี เอ็กตร้า หาดใหญ่นะครับผม แอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาสอบถามอาการเครื่องได้นะครับผม ไลน์ แอดนะครับ cscom at cscom นะครับ ขอบคุณนะครับ